สวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีโอ้ยแคร์พี่สาวแพรนมปีศาจมันอยู่จังนมหรือยังแป้งบป่าวันยามเ้าวจะเข้าไปมาเห็ดกิ่นสาวตัวนี้แต่ถ้าเราดังไฟเนีย่ยจะดังไฟกันเนาะจะแมนแอบเนี่พี่น้องยันหน้าเราก็แอบรอดยิ้มข่าวกับโมเมนต์ไ่้เกือบไปแล้ว ส่วนม้าสะเจียวซื้อเตี่ยอตัวหนึ่งพี่น้องโตตัวสีสม่ะเสียไปแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าติดผกักติดไข่เนี่ยแหละผักมาตามบ่มตามพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ทั้งทั้งไก่ทั้งหมูทั้งม้งมาติดผกัดผกเบิดพี่น้องเลยสีดยาก็เอาบรยูพี่น้องเลยชอเตี่ยวสีเวลาเข้มหนึ่งก็ตื่นสอนม,มากก็คือไปเลยเนาะเดี๋ยวแค่นั่งตุ้กับหนีแหละบางเตีบบเ่ยวแหละขึ้นมาใหม่ อม,มาตอนนัน้นตอนที่เสียไปอะดือ้อดื้อพี่น้องยอเกงก็ยังเนี่ยได้เจรัยอะพี่นออ้องเลยทดสอบมากที่เป็น,น,น,นอะไรใช่ปล่อยบง่วนใบห่อหนึ่งขาเห็ดกิน พดพักตลอกับปนั่นเย้าเศร้ายุ่มกว่าสีแล้วบ่มีงานแต่กับแต่กับบมีเบียกตายโตพี่น้องเบียกอะมีมาตลอดบอกว่ามันมเป็นงานประจำเนาะพี่น้องเราเจียวันสิเหตุพัดมูเป็นบอลแล้วชิใาก่กระเพาแล้วนั่นก็คือพัดกระเพาใส่พักแล้วพี่น้องแต่ว่าเขาชิใส่ไปกระเพาเพื่อันหทมเนี่ยนะเนาะแต่ว่า ผักน่ะผัดกะเพราไปเบิ่งได้กะเพราเบิ่งนี่มาเบิ่งต้นใบกะเพราเตียวสิใสสิเด็ดกะยามันบ่ปงอีกเนาะพี่น้องสิได้กินแต่เดียวแต่สิเก็บไว้กะเฮาก็อยากใไว้กับกใผัดกะเพราเฮาบ่จําใจต้องเด็ดซะเป็นกเป็นบนทางมีก็มีต้นเดียวปลูกอนเตียวเอาไปปลูกอยู่ในสวนมันทนล ขุงง่นไงสำนักมันทาระเป็นค่ะกระชิดแดดพ่อให้มันใส่เลยไปกินไมกินน้ำห้อมกับพ่อแล้วเนาะหายากเนี่ยแเ่พอยิบดีเนาะ ก็ที่เจ็ดหมืน่นเป็นมูโบท๊ทเขาซื้อมาแบบสำเร็จสำเร็จรูปเลยเพี่น้องเป็นมูโบท๊ทเลยเนาะเขาโบ๊์มาแบบเดี๋มัดชีเขาจะไปสมกับแบบพวกมันมู๊ของเนาะแต่ว่ามันก็สีนุม่มๆเนาะแสกุญญ์ยังซาเจวนะั่นมากซื้อมาไหวซื้อมาย้ำนะกับเขาเหตุการณ์แบบพัดกระเพราแล้วก็ต้มเขาเดินยังไป่ได้ืิอนแล้วก็ขอนั่นสะด,สดวกสบายดีท่าว่าที่ซื้อเป็นแบบมูมาเลยเท่ากับว่ามีเครื่องโบท๊ทแล้เพือ่อที่จะมาฝักขยะนะ ที่ใส่เบิร์ดนี่ได้พี่น้องเราแปลกใจแด้เป็นยังพัดก็ะพัดกระเพา้านี่แต่ว่าถ้าใส่เองเนาะที่จริงมันก็เป็นพัดพักแหละพี่น้องแต่ว่ามเมย์ห้าวัดอยากกินพักเนาะอ,อยากกินพักที่ว่ามีใบกระเพ้าพี่น้องมันจะได้หอมใส่ใบกระเพ้าไปเผื่อมันหอมสิเนาะจะสอได้เทีวเทียนเราใส่ได้าลายแล้วี่ใส่เบิร์ดเนี่ใส่หน่อยอะแมเจ้าเจอวัดมาก,กินหมูเนาะพัดกระเพา้าดีตรงไม่แต่หมูรวน พักนิดนึงกับพ่อแต่เมย์ฮะบอกว่าอยากกินพักลลายคนละหมักพักลลายๆพัดพักคือคนกินยังเยอะใช่หมเนาะทุกคนอ่าจสิเบียรแจวพัดก็ข้าอยังคือมีพักว่ะอย่างที่แมาบอกไปด้วยพี่เนอะหมักส่วนตัวอยากซื้อก็เลยใส่ มาแไใสไ่มากแล้วแล้วก็ใส่บบน้นพี่นอะบางเธอเขาคือใส่หอดพร้อมัวใหญ่คหะแใส่ผมมันหวานมันนัวแต่ผึงสอได้เดียวอากาศทีเย็นเนี่ยเดีย๋ยวส่งสาวเพราะว่านอมอมันเดือดุ่งเลยแก็โเพราะอายุยงงากไม่ใส่กะแบบโอ้ยนางยืนซือ้อหอดอย่าผึ้งสอลูก มะพร้าวข้าวก็คือเกาพี่น้องเลยแบบเดิมแบบเกาตรงใส่แบบหั่นเอาอย่างนี้แหละเลือลูกชายละเพิ่นผู้เดียวนี่สองเอาเป็นยังดึงงกเอาไเป็นยังพี่น้องเลยเรื่องอันนี้กัดฮากับลูกแต่นอนลูกชายสองคนเหรอว่านี่ลูกชายอักับลูกชายหากับตื่นนอนนี่วันนี้จะนอนแข่งกับแม่เสือเจียวพี่น้อง จะคลองลูกกินข้าวกินหนาเมื่อกี้มาลูกเสริมยังนอนเสยแต่ว่าแมลทำขึ้นนี่ยบลับบนอนขอเทียงขาใจได้พี่น,อนอ้องเมลเชิดเจลฮะซองทุ่มข้าม,มาแล้วแมนคนเกาะเกาะเตรียมอย่างนอนแล้วจ้ะาเตื่นอีกทีกันยิ่งสวยกับผู้เจา้าอีกพี่นอ้องผู้เจ้าตื่นแม่ยังบ่ตื่นเลยคืงขึนรับสริปบ่ม,มี่แรนมาบุญไหวอย,ยัง มันหยาบหยาบเนาะเวลาตำพริกกับตำพริกหยาบนะต้องใช้ปเป็นนวดไปเผื่อมันแบบซอยมันแบบแหลกง่ายซอยพริกแหลกง่ายเนาะเผ <c oughs> ็ดเมนูนี่เปติมเขาเขายังยพี่น้องเติมของเจ้าเขาติ่มมอนี่เบดิดกินรลานสุดก็คือเม่ห่อแหละ กินซองถั่วยังมาอิ่มให้เห็ดแสบเนาะเป็นว่ายายอืมะเกียบมันร้ายู่เด้นหอมที่เจ๊ได้บอกมีใบกะเพราเนาะใบกะเพราไดลายมันใส่ตะเก็บมาจะหนาหนามี หลดหลกหน้าก็แล้วนร้อมกระเทียมาได้เพื K ่อนแด่ลโตสติบบมีโตได้ว่าบเดือพี่ดอกด้อถุกโต เอามาอยากกินไหนวันไหนนี่บอกว่าเออวอดดื้อเจี๊ยบลอยจับเจือวันมาฮอเดือนเนาปืบเดือดอะลรพี่นออ้อง,ตตอ,งอยู่บ่เฮิงดื้อทุ่งโตทุกแซมมันยุบในการเลี้ยงขะละมะผู้นนี้ได้ชาดดื้อบ่กดื้อปุ๊บนี่นี่นี่ผู้นี่อันนี้ผู้พูดน,นดดะฮะวอด,ดื้อเจีงดีได้พี่น้องเลยนี่ฮะว่าพี่น้อง เดี๋ยวเออเราพัดหมเด้วยพัดพักเลยพี่น้องพัดพักพัดพักเสโอหมูเนี่ยมันจะพัดลายแล้วก็ใช่น้ำลายแกงพอแล้วนะพี่น้องเลยเดี๋ยวมาเอาแล้วนะพัดเดี๋ยวเขาจะเพียร็นแกงทุกคน ไปสังกินนนหลนยังว่าใส่น้ำได้หลายเด้อแค่ค้าคิดแบบคิดได้ใจดุผูสังแกงส้างไ่สังยังพัดพัดพัดบะหมนพัดยังจากได้น้ำได้หลายมีแจะแกงขนาดเด้อหูค่ะเียวมักซอหอยด้วยใส่ นัวดีซ่าซื้อมาถ้าเราครบผิดได้ก็เบิร์ตใบนะจุดหน่วยกินเปลืองกระดอแท้กินร้ายขนาดดีอย่นั้นไปกินเออหนึ่นงฟงฟงนัวตรงเขาแล้วบ่เนี่ย บริเวณบริเวคเขาเพาะเขาเขาเนี่ยเขาห้าวเดี๋ยวเขาเนั่นเป็นนัวขาวพี่น้องเขาไปเป็นซิสิเตอร์เขาเองไล่ฝนดดูสายแม่ฮะพี่น้นองตื่นมานะแรงมาหาแม่ขึ้นตักนั่งพี่เจ้บบาปลอดใใส โอ้โหดิพี่น้องเอ้ยบริวาแอบบริเวณนั่นแอบมิเตชัวกับคนที่หิวเท่านั้นหิวเข่าเบิร์ดย่ามหิวแล้วก็เงียบแล้วห้าหลิยงเพเพิ่นพอดีเอาแหละปกติเพิ่นอะที่มักยอกับนั่นนั่งเตียพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหมูพิ้วเสียไปแล้วเนาะบริเวสิเงียบเงาเนี่ยถูกเสาทุกเวลาตื่นมากนี่ต้องระยอกันพี่น้องแลนยอกันเพิ่นก็ระยอกเพราะพี่หมูยอได้นั่งตุ้ยเพิ่นกับบอมักยอเนาะ ถ้ากระต,ตุนจะนอนถ้ากระช่งเสียงยืนยินไปพี่น้องแม,แมวแมวแหลกกระซ้าบอมาแหลกกระซ้าบอวเวียดเข้าขี่รถขี่รถมอเตอร์ไซค์มานักกับโกงพายกระป๋องกระซอกกระซ้ามมาแหลกมากับแมวอยู่บ้านอยู่พังลาวพี่นาะงขู่มือขู่มือพี่น้องเลย มาแมวแหลกปลาคมบบ่หเขาก็จะอากระซ้่มเอาเป็นกระซ้่มเป็นปลาคมมาแหลกมาก็แมวเนาะก็แหลกแต่ว่ามาแมวเดีวโตงหญ่โตน้อยเขาที่มาน,นแหลกเพราะว่าเหวียดอีเป็นประเทศที่ว่ากินมาแบบกินมาเทนหมูเทนเนื้อเลยก็จักว่าซีเมนไปเจา้านลวงพี่น้องเพราะว่ามีหอดหลานมีหอดหลานคล้ายมาพี่น้อง นาซีเป็นประเทศที่กิกนม้าลายที่สุดในโลกนั่ะแหละจิโอาวานห่างชิมกันสุดยอดไปเนาะโอเคเรียบ้อยตากิขาออกไปชิโนะมาเบิงมาเบิงต้นมาข้ามเทศกกราเือนเฮา ้นมัดง่ายเลยปีนี่เป็นดอกล,า,ลายลายหรืโอ้งามเลยพี่น้องซาติกินปีนี่เบิง่งป้าสะอ่อนเดี์ชักเม่เ้าเจี๋ยวพันปู่ธนาปนสังเกตยดพี่น้องโอ้โหอีกที่นั่นเห็นเห็นอีกที่กับตอนมันงหญ่แล้ว <laughs> เป็นลายเลยอเป่ งามเนาะแต่ว่าดอกมันงางงามพี่ดองเลยดอกมันชี้ขาวเนาะดอกก็ขาวเนียม,มาเวลาเนียม,มาไกลๆก็วบางามเลยไปแล้วพี่น้องเมื่อนี้สำหรับเห็ดกับข่าวกินตอนเสาวเนาะพัดกระเพ้าแกงกระเพ้าพี่ดองแกงพักให้แม่กิน <c oughs> กับบรรยากาศตอเช้าแสงแดดบแบบแ,แห้งๆนันะพี่้อง บายๆฝากกันใหม่ด้วยพี่น้องพาก่อแมเพี่น้องก็ติดตามกันและก็แชร์ให้ซาเจียวในเด้อ